มาดูอนุสาวรีย์ชัย เห็นเพื่อนๆบอกว่าเงียบ คนเงียบจริงไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้แถวโรงพยาบาลเด็ก อันนี้ช่วงเที่ยงนะครับ ดูช่วงเที่ยง คนก็ตามที่เห็นนะครับ ก็มีมั่งปะปาย ตอนนี้เที่ยงกว่าๆนะครับ เงียบจริงไหม เห็นเพื่อนๆถามเข้ามา ว่าอนุสาวรีย์ชัยเงียบไหม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ คนก็มีเดินมั่ง โอ้แต่ก่อนนี้อนุสาวรีย์ชัยนี่คน เยอะจริงๆนะครับสมัยก่อน ก็ดูเอานะครับตามภาพ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงนี้ช่วงเย็นนะครับ6 โมงช่วง6 โมงนะครับตอนนี้6 โมงแถวหน้าโรงพยาบาลนี่จะเข้าอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับ ตอนนี้6 โมง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ว่า คนก็มีเดินมั่งนะครับ เดินมั่งรถลาก็มีวิ่ง อยู่เรื่อยๆ เพื่อนที่ถามมาก็ดูนะครับ ก็มีคนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เรื่อยๆครับ เดินเรื่อยๆ คนมาซื้อของ นี่จะเข้าถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับ อันนี้เป็น เขากำลัง รื้อตึกนะครับ นี่เข้ามาวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยแล้วอ้าวเพื่อนๆดูนะครับ เห็นถามกันมาว่าเงียบไหมนี่อนุสาวรีย์ชัย คนก็ นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ตามภาพเลย อันนี้วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ตรงนี้เกาะพหลนะครับ แถวนี้ก็เรื่อยๆ คนก็เดินเรื่อยๆครับ ภาพสั่นๆหน่อยนะครับ มีรถวิ่งอยู่ ก็มีปะปายครับนี่แถว ใต้ทางด่วนนะครับ ที่จะขึ้นด่วนนะครับ ประมาณนี้แหละ